สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ วันนี้ มีนัดจะออกไปเช่าพระนะครับนะฮะขี่จักรยานนะ <laughs> ขี่จักรยานออกไปเช่านะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะได้พระอะไรมาบ้างนะครับ <laughs> ขี่จักรยานไปนะพี่ๆแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะฮะไปเช่าพระกันครับสักครู่นะครับ มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ นะเดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายคลิปนะเว้ย ได้ไหมขอถ่ายคลิปได้ไหมไม่เห็นหน้านะ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเดี๋ยวมารับชมกันนะครับได้มาแล้วนะฮะ <laughs> หลายองค์เลยหลายองค์เลยนะเดี๋ยวจะถ่ายแบบ ง่ายๆสั้นๆนะครับ ใครชอบองค์ไหนก็ทักทายกันเลยนะเพราะว่าชุดนี้สวยมากจริงๆนะครับสวยมากจริงๆครับสวัสดีครับพี่ๆอีกรอบนะครับนะก็จะได้นี่เซตนี้เป็นพยัญประกันชีวิตผืนใหญ่เลยนะเด็กๆเด็กๆช่วยคนหนึ่งเร็วมีใครช่วยไหมคนหนึ่งคนหนึ่งช่วยกางพยัญให้หน่อยค่ะ นะครับพยัญประกันชีวิตนะครับผืนนะครับอันนี้ผืนใหญ่โอ้รบกวนหน่อยนะครับลูกอ่ะกางออกจะมี2ผืนค่ะ ครับ จะมี2ผืน จับชายธงข้างบนนะแหลมๆขึ้นข้างบนนะครับ นี่ พี่จ๋านี่คือพยัญชายธงนะครับพยัญหรือพยัญ ผืนใหญ่นะครับนะเอาชายธงต้องอยู่ข้างบนครับลูกอย่างนั้นนะครับนี่ครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกในปี 2539 นะครับยิ้มหน่อยดิ <laughs> หล่อจังวะนะครับนี่ครับได้มา2ผืนได้มา2ผืนนะครับพยัญชายธงนะครับสมัยก่อนนะครับเอาไว้นะออกรบพี่จ๋าสมัยนี้นะครับสมัยนี้เอาไว้บูชาเพื่อป้องกันภัยนะครับป้องกันสิ่งไม่ดีป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับนะบูชาไว้บ้านออฟฟิศสำนักงานดีนักแลนะพี่จ๋าหรือใครจะพับนะแล้วก็พกใส่กระเป๋าตังก็ได้เป็นผืนใหญ่เลยนะผืนใหญ่เลยแล้วก็ได้แบบมีกล่องมานะได้กล่องเล็ก2 4 6 7 8 9 กล่องแล้วก็กล่องใหญ่อีก1กล่องนะเป็น10กล่องนะพระมีกล่อง10กล่องสวยๆทั้งนั้นนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับ นะเซตนี้เนี่ยนะขออนุญาตสักครู่นะครับ นะได้มาอย่างละองค์นะอย่างละองค์พี่จ๋า นี่เด็ดๆในนี้นี่เมื่อวานนี้มีพี่ๆถามมารุ่นอนามัยจัมโบ้นี่แดงๆสวยๆนะครับ นะแดงๆสวยๆบล็อกอะไรนะลืม บล็อกทองแดงบล็อกทองแดงนะครับไม่แพงไม่ถึง 5,000 ครับรีบทักนะรีบทักนะครับไม่ถึง 5,000 สวยแดงแล้วก็นี่ครับไตรมาสนะไตรมาสเล็ก3แชะนะปี 2536 เป็นเนื้อนวะนะเป็นเนื้อนวะสวยๆเลยนะครับแล้วก็เต่าจิ๋วใครชอบจิ๋วๆนะครับนี่ครับเต่าจิ๋ว นะรุ่นเปิดโลกปี 39 นะครับเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกปี 39นะองค์นี้เป็นบล็อกหน้าแก่นะครับบล็อกหน้าแก่นะพี่ๆ นะแต่กล้องไม่โฟกัสนี่ครับพร้อมเลี่ยมด้วยนะครับบล็อกหน้าแกะสวยๆแดงๆ1องค์แล้วก็ มี2องค์นะแล้วก็มีบล็อกทองคำมาด้วย1องค์นี่ครับ นะวันนี้ก็ พูดคุยกันใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะชั่วโมงหน่อยๆนะครับ นะพี่ๆน้องๆที่ไปเช่ามาวันนี้ก็นะครับ ไม่สะดวกเปิดหน้า <laughs> ไม่สะดวกเปิดหน้าเขาบอกว่าเดี๋ยวคนที่เขาให้ราคามาเนี่ยจะไม่แบ่งให้เขาอีกนะครับ <laughs> น้องเขาเป็นสายเดินสนามนะครับนะพี่ๆน้องๆเขาเป็นสายเดินสนามก็คือเดินตามสนามพระเครื่องต่างๆนั่นแหละอย่างที่ผมบอกพี่ๆอ่ะ นะเช่าจริงๆไม่จำเป็นต้องไปเดินสนามครับนะมีพระมารอเสิร์ฟอยู่แล้วนะแล้วก็นี่สวยๆครับกระไหลทองนะองค์นี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับเมตตามหาลาภนะครับกระไหลทองลงยาสีแดงแรงฤทธิ์ นะปี40นะ สวยๆเลยแล้วก็ นะเปิดโลกบล็อกทองคำนี้พูดไปแล้วเต่าจิ๋วนี่อธิการบดีเมตตามหาลาภเป็นกระไหลเงินลงยาสี ส้มส้มม่วงม่วงยังไงไม่รู้นะครับผมบอกสีแปลกๆนะสีแบบบอกสีไม่ถูกนะครับบอกสีไม่ถูก นี่ครับดูราคาดิเจ้าของเขียนไว้18 <laughs> โอ้ย นะครับเราจะต่อราคาได้พี่จ๋าอันนี้ รุ่นสุขใจนะรุ่นสุขใจองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับปี37นะครับแล้วก็นี่นานๆทีจะมานะตอนนี้ผมไม่เหลือเลยนะรุ่นนี้แบ่งพี่ๆไปหมดแล้วเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ รุ่นพุทธซ้อนนะครับพระพุทธซ้อนอยู่ด้านหลังพระสังกัจจายนำพาความสุขและความอุดมสมบูรณ์พญาเต่าเรือนนำพาไปประกอบสมาชีพมีโชคมีลาภคาบเงินมาคาบทองมาให้ต่อโค้ดนิยมนะครับเนื้อนวะจมูกโด่งๆนิ้วครบเลยปี35แล้วก็รูปหล่อรุ่นเปิดโลกเนื้อทองแดงรมดำได้มาคู่หนึ่งนะ2องค์นะประมาณนี้วันนี้ได้มา2 4 6 8 10 20 องค์นะครับ20 องค์นะฝากทักทายด้วยของเก่ายังแกะไม่หมดเลยพี่ <laughs> แล้วของใหม่นี่มารอกองอยู่ข้างๆนี้อีก4กล่องโอ้ยไม่ไหวจะแกะนะพี่จ๋านะท่านใดสนใจนะพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวทุกองค์เปิดให้เช่าเปิดให้บูชารับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ add ไลน์ 0924191588 ครับนะวันนี้ต้องลาแล้วนะครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ